สถาบันเล็งเห็นความสำคัญของการถ่ายทอดข้อค้นพบ และบทวิเคราะห์ด้านประชากรและสังคมสู่สาธารณะ จึงได้ริเริ่มจัดการประชุมวิชาการระดับชาติ ประชากรและสังคมขึ้นทุกปี เพื่อให้เกิดเป็นเวทีที่นักวิชาการด้านประชากรและสังคม สามารถคืนความรู้สู่สังคมได้ ในแต่ละปีจะมีการคัดเลือกหัวเรื่องการประชุม ที่สอดคล้องและทันต่อสถานการณ์ของสังคมในขณะนั้น สำหรับการจัดประชุมวิชาการระดับชาติ ประชากรและสังคม 2568 ปี 2568 นี้ สถาบันได้ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ครั้งแรก ในปี 2448 และครั้งนี้เป็นการจัดประชุมครั้งที่ 19 โดยกำหนดการประชุมภายใต้ชื่อ
เข้ามารับตำแหน่งอธิการบดีเนี่ยไม่ถึงปีนะ
วิจัยประชากรและสังคมสู่ Real World Impacts
ใกล้ๆจะปีแต่ว่า
Real World Impacts of Population and Social Research โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้
ตัวเองเนี่ยให้ความสำคัญ
เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ มุมมองทางวิชาการ และข้อค้นพบสำคัญจากงานวิจัยของสถาบันสู่สาธารณะ ในประเด็นด้านประชากรและสังคมและกิจกรรมต่าง ที่มีผลกระทบที่เป็นรูปธรรมต่อสังคม เพื่อเป็นเวทีวิชาการแลกเปลี่ยนความรู้ ความคิดเห็น และข้อเสนอแนะของบุคลากรสถาบัน กับเครือข่ายทางวิชาการในหน่วยงานภาคส่วนต่างๆ ทั้งในและนอกมหาวิทยาลัยมหิดล รวมถึงศิษย์ปัจจุบัน ศิษย์เก่า และบุคคลทั่วไปที่สนใจ ภายใต้หัวเรื่องการประชุม วิจัยประชากรและสังคมสู่ Real World Impacts
นี้งานประชุมวิชาการกลางปีประชากรกลางปีนะคะ 2568 ก็สถาบันวิจัยประชากรและสังคมก็จัดเป็นครั้งที่ 19 แล้วนะคะ แล้วงานประชุมในวันนี้เราก็มาในธีมใหญ่นะคะ ก็คือวิจัยประชากรและสังคมสู่ Real World Impacts นะคะ ซึ่งเราก็จะเน้นที่งานวิจัยที่สามารถส่งผลกระทบต่อสังคม หรือว่าสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับประชากรและก็สังคมในภาพรวมได้ค่ะ ซึ่งหลักๆ วันนี้เราก็มีปาฐกถาพิเศษจากท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ซึ่งท่านก็มาพูดถึงบทบาทของมหาวิทยาลัยนะคะ ที่มีต่อสังคม แล้วก็โดยเฉพาะในตอนนี้ที่โลกต้องการการเปลี่ยนแปลงในเชิงระบบ แล้วก็เชิงโครงสร้างนะคะ ท่านก็ได้มานำเสนอปาฐกถาพิเศษในหัวข้อการเปลี่ยนแปลงและบทบาทของมหาวิทยาลัยต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคมค่ะ แล้วเราก็มี 3 sub-theme นะคะ ซึ่งก็จะเป็นเวทีที่เรานำเสนองานวิจัยใน 3 ประเด็นหลักๆ ประเด็นแรกก็คือเรื่องของ equality หรือว่าสังคมที่ทุกคนเท่าเทียมนะคะ เราก็จะเน้นไปที่ความเหลื่อมล้ำการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา แล้วก็พูดถึงสังคมสูงวัยนะคะ ที่ตอนนี้เราก็เข้าสู่สังคมสูงวัยเรียบร้อยแล้ว เราก็จะพูดถึง การอยู่แล้วก็การคุณภาพชีวิตแล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดีของผู้สูงวัยเช่นกันนะคะ แล้วก็เรื่องที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของความเท่าเทียมทางเพศนะคะในสถานศึกษาค่ะ ส่วนประเด็นที่ 2 จะเป็นเรื่องของ ending NCD หรือว่าเรื่องของโรคติดต่อนะคะ ที่ทางสถาบันเองก็มีโครงการวิจัย แล้วก็มีงานวิจัยที่หลากหลาย แล้วก็โดยเฉพาะงานวิจัยที่ ตอบโจทย์พฤติกรรมเสี่ยงต่อการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะคะ หรือว่า non-communicable disease หรือว่า NCD นั่นเองนะคะ ก็จะมีทั้งงานทางด้านโภชนาการ แล้วก็เรื่องของการส่งเสริมกิจกรรมทางกายค่ะ แล้วก็ในประเด็นสุดท้ายนะคะ เราก็จะมาในธีมใหญ่ก็คือในเรื่องของ healthcare กับ air quality ก็คือเรื่องของสภาพแวดล้อมกับการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ เราก็จะเน้นไปที่ สุขภาพในหลากหลายมิติ แล้วก็ เราจะมองในมิติที่ลึกแล้วก็หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแอปพลิเคชันที่ส่งเสริมสุขภาพใจของวัยรุ่นนะคะ และรวมไปถึงภาพยนตร์ที่สร้างพลังบวกให้กับครอบครัว แล้วก็แนวคิดมหาวิทยาลัยแห่งความสุข แล้วก็รวมไปถึงสิ่งแวดล้อมเรื่องของการจัดการปัญหาทางด้านอากาศนะคะ ที่เราเน้นเรื่องการจัดการปัญหาอย่างยั่งยืนนะคะ ก็เป็น 3 ธีมใหญ่ ๆ นะคะ ที่เรามานำเสนอในวันนี้นะคะ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นงานวิจัยของสถาบันที่มุ่งเน้นเรื่องของ action แล้วก็การนำไปปฏิบัติต่อ แล้วก็การผลักดันในเชิงนโยบายนะคะ